สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ได้เวลามาติดตามสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ในเวลาเดิมดีๆอย่างนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์พร้อมกับผมอิฐ พิชญ์ชาญกันแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงมาฝากกันเพียบแล้วก็หลายงานเลยครับ ไม่เสียเวลาเราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันด้วย World Tour คอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกในประเทศไทยของศิลปินระดับโลกชาวไอริช The Script กันก่อนเลยใน The Script Live in Bangkok 2015 ครับ
Bangkok, come to have some fun and get down tonight.
ระเบิดความมันสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกในประเทศไทย ก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก การันตีด้วยบัตรคอนเสิร์ตกว่า 10,000 ที่นั่งของ Impact Arena เมืองทองธานี สถานที่จัดงานเต็มเกือบหมดเลยนะคะสำหรับ 3 หนุ่มไอริชศิลปินป๊อปร็อกระดับโลก อย่าง The Script ใน The Script Live in Bangkok 2015 เจ้าของเพลงดัง Hall of Fame ที่คว้ารางวัลยอดขายแพลตินัมมาแล้วในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก รวมถึงการขึ้นเป็นอันดับหนึ่งบนชาร์ตอังกฤษและไอร์แลนด์ในการเปิดตัวทุก ๆ อัลบั้มของพวกเขาด้วย ซึ่งแน่นอนครั้งนี้ 3 หนุ่มก็ไม่พลาด ขนเพลงฮิตเพลงดังจากอัลบั้มแรก จนถึงอัลบั้มล่าสุดมาร้องมาสาดความมัน ให้กระโดดและร้องตามกันเพียบ ทั้ง Nothing No Good in Goodbye และเพลง Break Even จาก The Man Who Can't Be Moved รวมถึงเพลงดัง Hell Rain or Sunshine จากอัลบั้ม No Sound Without Silence เพลงนี้ด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากมอบความสุขให้แฟนๆ ชาวไทยแล้ว สามหนุ่ม The Script ก็จะไปเปิดฉากความมันที่สหรัฐอเมริกาต่อไปค่ะ
จากเรื่องของเสียงเพลงคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่เราก็เปลี่ยนไปชมเรื่องของความสวยความงามจากเวทีประกวดสาวประเภท 2 ที่ยิ่งใหญ่และโด่งดังที่สุดของไทยกันบ้างนะครับ อย่าง Miss Tiffany Universe 2015 ครับ
อลังการตระการตาสมกับเป็นเวทีประกวดสาวประเภท 2 ที่ใหญ่และโด่งดังที่สุดของไทย ที่มีผู้เข้าประกวดที่ทั้งสวยหุ่นดี ไม่แพ้สาวแท้ๆเช่นเคยนะคะสำหรับเวที Miss Tiffany's Universe ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Beauty Real รอบชิงชนะเลิศเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ที่ก็มีผู้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายถึง 30 คน ออกอวดโฉมประชันความงามกันในหลากชุดหลายแนว รวมถึงชุดว่ายน้ำสีสันสดใสอวดหุ่นสวยกันแบบไม่มีใครยอมใคร ก่อนจะคัดเหลือ 12 คนที่ออกมาโชว์ตัวด้วยชุดราตรียาว เพื่อให้คณะกรรมการได้ดูได้พิจารณากันอีกครั้ง เพื่อคัดเหลือ 6 คนเข้าสู่รอบตอบคำถามโชว์ไหวพริบ หา 3 คนสุดท้ายเข้าชิงตำแหน่ง Miss Tiffany's Universe 2015
เข้ารอบเลียนแบบหรือเลียนแบบต่างชาติ เราควรที่จะเป็นตัวของเราเอง Beauty Real All ค่ะ
ซึ่งผู้ที่โดดเด่นทั้งรูปร่างหน้าตาความสามารถ และตอบคำถามได้อย่างโดนใจคณะกรรมการ และกองเชียร์มากที่สุด สามารถคว้ามงกุฎ Miss Tiffany's Universe 2015 พร้อมรางวัลมูลค่ากว่า 2 ล้านบาทไปครอง พร้อมเป็นตัวแทนร่วมประกวดบนเวทีระดับนานาชาติ Miss International Queen 2015 ในปลายปีนี้ ก็ได้แก่ น้องใบหม่อนโสพิดา สิริวัฒนานุกูล ว่าที่บัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาวัย 22 ปีค่ะ
สำหรับงานนี้น่าจะถูกใจคุณผู้ชมที่ชื่นชอบและหลงไหลในงานศิลปะกันกับนิทรรศการดีๆ East Meet West ที่รวบรวมผลงานภาพเขียนของ 4 ศิลปิน นักศิลปะชาวไทยกันครับ
ได้รับเกียรติจากเอกอัครราชทูตสมาพันธ์สวิสประจำประเทศไทย มิสซิสคริสติน ชราเนอร์ บรูเกเนอร์ และกงสุลกิติมศักดิ์แห่งประเทศไทยประจำนครเจนีวา ไปโชว์ลีลาวาดภาพลายเส้นน่ารักน่ารักสื่อถึงความสัมพันธ์อันดีและใกล้ชิดของประเทศไทยกับสมาพันธรัฐสวิส เปิดงานนิทรรศการ East Meet West ของ 4 ศิลปินนักศิลปะรุ่นใหม่ของไทย จากบ้านหัวหิน ที่ได้มีโอกาสไปเสนอผลงานที่สมาพันธรัฐสวิสได้พบเห็นความสวยงามของวิวทิวทัศน์และสถานที่สำคัญสำคัญแหล่งมรดกโลก ก่อนจะมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะในแนวของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นผลงานภาพเขียนสีน้ำมันของพัชราพรจันเทพ ในแนว landscape และมุมมองสวยๆ มุมมองที่ประทับใจของสหชนัทเกิงกร หรือภาพเขียนสีน้ำมันฝีมืออนุสรณ์สิริพิน รวมถึงผลงานที่สะดุดตาภาพวิวในแนวกึ่งกราฟิก จาก graphic designer สาวที่หันมาเขียนรูป อย่างทิติยารัตน์ฉันทะเจริญโชค ซึ่งศิลปินทั้ง 4 และผลงานกว่า 40 ชิ้นเหล่านี้ ก็ไม่ได้จัดแสดงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ยังเดินทางไปจัดแสดงที่อิตาลีและสมาพันธรัฐสวิสในขณะนี้ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับได้รับความสนใจจากชาวอิตาเลียนและสวิสอย่างดีเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทัศนะทางศิลปะระหว่างไทยและสวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะ
เราได้ไปสัมผัสบรรยากาศของมรดกโลกที่นู่นนะคะ แล้วก็ของยูเนสโกทีนี้เนี่ยก็เลยทางทูตสวิตทางนู้นกับทางเนี้ยก็คือเห็นว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม โครงการต่อไปก็คือว่าจะเอาศิลปินที่นู่นนะคะสวิสมาวาดมรดกโลกในประเทศไทยเหมือนกัน ก็คือมีการเริ่มต้นการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศกันนะคะ
มาถึงช่วงที่หลาย ๆ คนรอลุ้นกันอยู่แล้วนะครับ กับคำถามร่วมสนุกของสัปดาห์ก่อนที่เราถามว่า นิทรรศการรักเนปาลที่จัดขึ้นเพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เนปาลเป็นนิทรรศการประเภทใดคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 1 ครับ นิทรรศการภาพถ่าย คุณผู้ชมที่ตอบถูกและโชคดีมีรายชื่อขึ้นอยู่ดังนี้ครับ คุณผู้ชมที่ไม่มีรายชื่อก็มาร่วมสนุกกับคำถามครั้งใหม่ประจำสัปดาห์นี้ของเรากันดีกว่านะครับ รับรองว่าไม่ยากเช่นเคยครับ
คำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้เราก็ขอถามว่า World Tour Concert ครั้งใหญ่ของ 3 หนุ่มชาวไอริชอย่าง The Script Live in Bangkok 2015 จัดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นครั้งที่เท่าไหร่ ระหว่างข้อ 1 ครั้งที่ 1 ข้อ 2 ครั้งที่ 2 หรือข้อ 3 ครั้งที่ 3 ค่ะ ทราบคำตอบแล้วก็รีบๆส่งกันเข้ามานะคะ เพราะเรามีของรางวัลสวยๆ ที่น่าเป็นเจ้าของรออยู่หลากหลายเลยละค่ะ ทั้งกระเป๋าสีม่วงสุดชิคจากภาพยนตร์เรื่อง Pitch Perfect 2 จำนวน 2 รางวัล กระเป๋าสีดำสุดเท่จากภาพยนตร์เรื่อง Terminator Genisys จำนวน 2 รางวัลค่ะ
รีบๆส่งคำตอบเข้ามานะครับ จะทางไปรษณีย์อีเมล หรือ Facebook Fanpage ของเราก็ได้ แต่สำหรับตอนนี้ไปชมกันดีกว่าว่าในวันพรุ่งนี้จะมีการจัดงาน จัดกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจให้เรียกไปเที่ยวไปพักผ่อนกันบ้างในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
งาน Pet Planet Colorful Exotic Pet ที่ศูนย์การค้าซีคอนบางแค เทศกาลผักผลไม้คุณภาพ 2558 ที่คลองผดุงกรุงเกษม งานกาชาดจังหวัดและของดีเมืองปทุมธานี ประจำปี 2558 ที่ศูนย์สรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์คค่ะ
มาถึงช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ของเราครับ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ